สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับพบอีกครั้งกับ TomStory Car X Lifestyle นะครับมาใน EP นี้นะครับเราเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า 1 คันที่ หลายคนบอกว่านี่เป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติมีคนจะถามทอมว่าอยากให้แนะนำรถไฟฟ้าสักหนึ่งคันที่น่าสนใจ เจ้าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง choice แรก ๆ ที่ผมจะบอกว่ามันคุ้มแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับการใช้งานในบ้านเราจะเป็นไรไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้าคันนี้เลย VOLVO C40 Recharge Pure Electric เจ้าคันนี้จะมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยครับไป เอาละครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงแบรนด์ Volvo กันนิดนึงดีกว่านะครับ นี่คือรถยนต์สัญชาติสวีเดนนะครับ ที่ ในช่วงหลังๆมานี้ในบ้านเราเนี่ยถือว่าได้รับการพูดถึงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ด้วยดีไซน์ของรถที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะทำให้เรารู้สึกว่า Volvo เนี่ยดูวัยรุ่นแล้วก็ดูร่วมสมัยมากขึ้น รวมไปถึง Volvo เองเนี่ยนะครับมีนโยบายนะครับว่าในปี 2030 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยแบรนด์ Volvo เองเนี่ยมีการเข็นรถไฟฟ้าหลายรุ่นเลยนะครับมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นที่ XC40 นะครับ แล้วก็รวมไปถึง XC40 Recharge Pure Electric แล้วก็มาถึงเจ้า C40 นะครับ แล้วก็มาถึงน้องเล็กนั่นก็คือ EX30 นั่นเองนะครับผม เรียกว่าเข็นมาให้เราได้สัมผัสกันเนี่ยมากมายหลายรุ่น แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยโดนใจทั้งนั้นนะครับผม มาถึงคราวนี้ครับ ถ้าเกิดพูดถึง C40 Recharge Pure Electric เนี่ยเราเคยนำมารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัว Dual Motor หรือว่ามอเตอร์คู่นะครับ และที่เรานำมาในวันนี้นะครับ นี่คือ VOLVO C40 Recharge Pure Electric Single Motor นะครับ เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนจาก Dual Motor นะครับผมมาเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ซึ่งพละกำลังเนี่ยก็จะถูกตัดทอนลงไปทั้งแรงม้าและแรงบิด แต่ว่าในส่วนของราคา ก็ถูกลงเช่นเดียวกัน ดังนั้นเจ้าคันนี้จึงน่าสนใจมากๆนะครับผมเจ้าคันนี้จากแต่ก่อนเนี่ยเจ้า C40 Recharge Pure Electric ที่เป็นมอเตอร์คู่เนี่ยแรงม้าของเขาอยู่ที่ 408 แรงม้านะส่วนแรงบิดอยู่ที่ 670 นิวตันเมตรนะครับมาในตัวมอเตอร์เดี่ยวตัวนี้นะครับผมแรงม้าก็จะตัดทอนลงไปเหลือ 238 แรงม้านะครับและในส่วนของ torque เนี่ยก็อยู่ที่ 420 นิวตันเมตร ถามว่าด้วยแรงม้าและ torque แบบนี้พอเพียงกับการใช้งานไหมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันพอมากๆ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป 200 กว่าแรงม้า ผมถือว่าพอเพียงต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้ว และในส่วนหนึ่งที่ถือว่า Volvo น่ารักมากๆนะครับนั่นก็คือในเรื่องของออปชันและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้เรียกว่าไม่ได้ตัดทอนอะไรลงไปจากตัวมอเตอร์คู่เลยก็ว่าได้ครับ เริ่มจากไฟหน้าก่อนนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเองเนี่ยยังคงเป็นเทคโนโลยี Pixel Light นะครับที่ให้มาแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นแบบเดียวกับตัวมอเตอร์คู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าไฟหน้านี้เปิดปิดอัตโนมัติรวมไปถึงเวลามีรถสวนมา เขาก็จะมีการ ปรับเพื่อไม่ให้แยงตารถที่สวนมาอีกด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็เป็น LED เต็มระบบมาเลยแบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์ที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าด้านหน้าเนี่ยครบๆเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของด้านหน้าเองนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์แบบรถไฟฟ้านั่นคือปิดทึบไปเลยนะครับผมในส่วนของโลโก้ Volvo เนี่ยนะครับก็จะมีกล้องหน้ามาให้เราด้วยนะครับมีกล้องหน้าแบบนี้แล้วกล้องข้างต้องมีอย่างแน่นอนรวมถึงกล้องหลังด้วยเป็นกล้อง 360 นะครับเรียกว่าคุณภาพดีมากๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า Volvo ให้มาดีจริงๆนะครับขยับมากันต่อครับที่ด้านข้างครับในส่วนด้านข้างนะครับล้อแม็กเองที่ให้มาแหมตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าจะตัดทอนสเปคลงไปหรือเปล่าต้องบอกเขาไม่ได้ตัดอะไรเลยนะนี่คือสเปคเดียวกับตัวมอเตอร์คู่เลยนะครับเป็นไซส์ขอบ 19 นะครับรัดมาด้วยซีรีส์ยาง 235 50 19 นะครับเป็นยาง Pirelli P0 แบบนี้มาเลยนะครับเรียกว่าใหญ่เต็มมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็ด้วยลวดลายเองเนี่ยก็ถือว่าเหมาะกับรถไฟฟ้านะจะต้องปิดทึบแบบนี้เพื่อในส่วนของอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับจะได้ไม่มีการหมุนวนของอากาศอยู่ด้านในนะครับอันนี้ดีมากๆเลยขยับมาด้านข้างครับด้วยด้านข้างเองดีไซน์ของเขาเนี่ยดูความแข็งแรงนะมีความบึกบึนนะเรียกได้ว่าพร้อมลุยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะนั่นคือถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยเวลาเปิดออกมาครับนี่ในส่วนของบริเวณนี้เนี่ยนะฮะเขาจะหุ้มบริเวณของชายบันไดด้านข้างเอาไว้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาคุณเดินขึ้นรถเนี่ยขากางเกงคุณจะไม่เปิดอันนี้ดีผมชอบมากๆเลยนะครับ Volvo นี่ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆนะ ในส่วนของกระจกมองข้างเองนะครับก็เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับแล้วก็รวมไปถึงด้านล่างเองบริเวณนี้นะก็จะมีกล้องมาให้เราด้วยนะครับนี่กล้อง 360 อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้ดีมากๆเลยนะขยับมาในส่วนของด้านหลังครับบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จนะครับจะเป็นแบบ AC แล้วก็ DC นะครับก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้นะครับก็ใช้งานง่ายๆครับเรียกว่าเหมือนกับเจ้าตัว C40 มอเตอร์คู่เลยยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะด้านล่างครับล้อหลังก็เป็นซีรีส์ยาง 55 45 19 นะครับผมอันเนี้ยไซส์ยางไม่เท่ากันนะ ด้านหน้าจะเป็น 235 50 19 ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น 255 45 19 หน้ากว้างกว่า เพราะเจ้าคันนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวแต่ว่าเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้ากว้างล้อหลังจึงกว้างกว่าล้อหน้านะอันเนี้ยดี ให้มาดีนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เขาก็เหมือนกันกับเจ้าตัว C40 Dual Motor เลยนะฮะก็จะมี Welcome Light ให้เราด้วยนะครับเวลาเราขึ้นรถนะครับแล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังบริเวณนี้นะครับผมก็ดูสวยงามดีนะดูเท่ดีอันนี้ผมชอบนะครับโลโก้ Volvo ชัดเจนนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะซึ่งจะมีการเว้นตรงกลางเอาไว้แบบนี้นะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าตัว C40 เนี่ยเขาไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยรีดน้ำนะเวลาฝนตกนะเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเกาะอยู่บริเวณของกระจกด้านหลังนะครับ โลโก้ Volvo ตรงนี้ชัดเจนนะครับสวยงามนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับรวมไปถึงฝาท้ายแน่นอนครับ เป็นแบบ ไฟฟ้าด้วยว้าอันนี้เยี่ยมไปเลยฮะ ซึ่งการใส่ของสัมภาระเนี่ยผมถือว่าใส่ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะแล้วก็รวมไปถึงเขาจะมีช่องบริเวณนี้นะฮะเพื่อที่จะทะลุไปถึงเบาะแถว2ด้านหลังนะครับเวลาคุณจะหยิบของเนี่ยก็จะทะลุจากรูนี้ได้อันนี้ดีมากๆจะได้ไม่ต้องเดินลงจากรถนะเปิดมาด้านล่างปึ้งพับออกมานี่ก็คือเป็นที่เก็บนะฮะหัวชาร์จฉุกเฉินนะเราก็สามารถเก็บไว้บริเวณนี้ได้นะครับผมปิดแบบนี้ปึ้ง โหงานค่อนข้างดีมากเลยอันนี้งานดีสุดๆนะครับโอ้โห อ่ะปิด แม่ สุดยอดนะฮะโดยรวมภายนอกประมาณนี้อย่างที่บอกกันไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามมาเลยฮะ ในครับมา โอเคปิดประตูในส่วนของด้านในเองเนี่ยก็ถือว่าลงตัวมากๆนะครับที่บอกว่าลงตัวเนี่ยเพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนเจ้าตัว C40 มอเตอร์คู่แหละนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเจ้าตัว XC40 Recharge Pure Electric ก็เรียกว่าถอดแบบกันมาเลยนะฮะอาจจะมีส่วนต่างในเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่เจ้า C40 เนี่ยก็จะเป็นในสไตล์คูเป้เท่านั้นเองนะครับผมฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการดีไซน์ภายในเนี่ยผมต้องยกนิ้วให้อยู่แล้วว่า Volvo เนี่ยให้มาแบบครบๆเลยแต่ว่าในส่วนของหลังคาที่เป็นหลังคากระจกเนี่ยอันนี้ผม อาจจะติดนิดนึงก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อาจจะกลัวเรื่องความร้อนเนี่ยแล้วถามว่ามันจะร้อนไหมไอ้ตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะฮะว่าเวลาเจอแดดเที่ยงๆเนี่ยโอ้โหแอบร้อนมากๆใช้ได้เหมือนกันนะดังนั้นใครมีม่านหรืออะไรมาปิดหน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่าตอนกลางวันนี่อุ่นๆแล้วก็เอาเกือบไม่อยู่เหมือนกันอ่ะอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าใครจะใช้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าปกหน้าปัดเองนะครับก็ชัดเจนนะครับสวยงามนะครับทุกอย่างการใช้งานค่อนข้างง่ายครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะใช้งานง่ายนะครับมี Google Map นะครับแล้วก็ Air ต่างๆเนี่ยก็ปรับในนี้ได้เลยนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็ยังมีสวิตช์นะที่เป็นแบบมือปรับอยู่ก็เอาไว้ในส่วนของการเล่นเพลงหรือว่า Entertainment เท่านั้นนะครับแล้วก็มีไล่ฟงไล่ฝ้าไล่ฝ้าหน้าด้านล่างด้านหลังนะครับแล้วก็มีไฟ hazard อยู่บริเวณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็รวมไปถึงบริเวณนี้ครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีช่อง power outlet นะฮะไฟ 12 โวลต์มี พอร์ต USB Type C มาให้ 2 พอร์ตบริเวณนี้ครับหัวเกียร์เล็กๆแบบนี้มีแค่ D N R และกดหยุดก็คือ P บริเวณนี้แค่นั้นเองนะครับผมในส่วนของช่องบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นช่องใส่ของนะฮะถือว่าใส่ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ใส่เศษของเศษอะไรต่างๆก็ยังได้อยู่นะครับผมในส่วนของเบาะด้านหน้าเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ อันเนี้ยดีมากๆนะครับนั่งดีสบายมีด้านหลังมาให้เราด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็น Harman Kardon มาให้เลยจากโรงงานอันนี้เยี่ยมมากๆโดยรวมเนี่ยผมถือว่าไม่แตกต่างนะกับเจ้าตัว Dual Motor เรียกว่าไม่แตกต่างเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งหลังกันนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเจ้าคันนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการขับขี่นะครับแน่นอน 408 แรงม้ากับ 238 แรงม้าตัวเลขต่างกัน ครึ่งๆเลยนะดังนั้นเนี่ยการขับขี่จะเป็นอย่างไรจะทันใจเราหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ผมว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้แต่เดี๋ยวเราไปนั่งหลังกันก่อนก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันครับตามมาเลยครับโอเคมาต่อที่ด้านหลังครับ อ่ะ พอเราเข้ามานั่งด้านหลังนะครับแหมพอเป็นเจ้าตัว C40 คันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างที่บอกไปครับว่าด้วยความเป็นรถในสไตล์คูเป้นะหลังคาอาจจะลาดนิดนึงนะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือมันไม่ได้รู้สึกทึบแต่อย่างใดนะครับเรายังรู้สึกได้ว่ามันมีความโปร่งเพราะด้วยเหตุผลด้วยหลังคาที่เป็น panoramic glass roof เนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลยเนี่ยมันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูโปร่งมากนะถึงแม้ว่ากระจกด้านหลังเนี่ยมันจะแคบลงด้วยความที่หลังคาลาดนะครับแต่ว่าหัวผมไม่ติดนะคุณผู้ชมดูสิยังเหลืออีกเกือบคืบเหมือนกันนะฮะบริเวณนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากด้านนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกเป็นท้ายลาดใช่ไหมแต่ว่าพอมานั่งจริงๆเนี่ยเขามีพื้นที่บริเวณนี้นะฮะที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะจริงๆแล้วมันดูหลอกตาเราอยู่พอสมควรนะฮะถ้ามองจากด้านนอกแต่พอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยนี่แหละฮะเป็นไง ผมสูง 182 นะ นั่งแบบสบายๆเลยครับ Headroom เหลืออีกพอสมควรเลยล่ะ ส่วน Legroom นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งจริงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ยังมีพื้นที่ที่ขยับขาได้แบบสบายๆเลยนะ อันเนี้ยเป็นรถ SUV คูเป้ที่ นั่งหลังได้แบบสบายๆ แล้วก็ที่สำคัญ โอ้โห นั่งดีด้วยอ่ะ อันนี้ชอบจังเลย วัสดุที่ให้มานะฮะ ในส่วนของเบาะต่างๆเนี่ยก็ให้มาดีมากๆอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ บริเวณนี้เนี่ยนะฮะก็มีนี่ที่เท้าแขนนะฮะ มีที่วางแก้วบริเวณนี้ซ้ายขวา เห็นไหมสบายๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปฮะช่องนี้ใครที่อยากจะไปเอาของด้านหลังนะฮะคุณก็สามารถทะลุจากช่องบริเวณนี้ได้นะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็ดู practical มากๆนะครับ คือมีของด้านหลังคุณก็ไม่ต้องเดินลงเอื้อมจากตรงนี้ได้นะครับ ก็จัดของด้านหลังให้ดีหน่อย ในส่วนของด้านล่างบริเวณนี้นะครับ ก็มีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเองเนี่ยก็เป็นช่องที่เอาไว้สำหรับเสียบชาร์จนะครับ ผมก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ ซ้ายและขวาบริเวณนี้ นี่ให้มา 2 พอร์ตเลยด้านหลัง ด้านหน้าอีก 2 พอร์ตว้าให้มาเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เรียกว่าสายโซเชียลนี่ไปกันได้แบบสบายๆเลยนะครับผม เอาล่ะ นี่คือดีไซน์โดยรวมของเจ้า C40 Recharge Pure Electric คันนี้นะครับ อย่างที่บอกกันไปว่าเจ้าคันนี้เราอยากจะรู้เหมือนกันว่า พอเป็นมอเตอร์เดี่ยวแล้วเนี่ย พละกำลัง 238 แรงม้ากับ torque 420 เนี่ย เราจะรู้สึกแตกต่างจากตัว Dual Motor 408 แรงม้ามากขนาดไหน เดี๋ยวเราไปลอง Test Drive กันดีกว่าครับ ตามทอมไปเลย ขึ้นรถไป ปรับที่นั่งเล็กน้อยนะฮะ ใส่ belt ไป เดินทาง ว้าว โอ้โห แค่ออกตัวครับ เราก็รู้สึกได้ถึงของพละกำลังของมอเตอร์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น single motor เนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่ได้รู้สึกอืดอาดอะไรแต่อย่างใดครับ 238 แรงม้ากับ torque เนี่ยที่ 420 นิวตันเมตรนะฮะ จริงๆ ตอนนี้นี่เราอยู่ในส่วนของ เส้นทางที่เป็นออฟโรดนะ จริงๆ แล้วเราสามารถที่จะ ไปเปลี่ยนนะฮะ ในส่วนของ รูปแบบการขับขี่เนาะ เป็นแบบออฟโรดได้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นี่เป็นแบบออฟโรด ลองดูเป็นอย่างไร เหยียบไปครับ โอ้โห มาเลยครับ คุณผู้ชมครับ Single Motor 238 แรงม้า ผมถือว่า พอเพียงกับการใช้งานมาก ๆ แล้วนะครับ 408 แรงม้าเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราพูดตามหลักความจริงเนี่ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้เป็นคนบ้าในเรื่องของพละกำลังกับความเร็ว0ถึง100 มากมายนักเนี่ยนะครับ 238 แรงม้ากับ torque 420 นิวตันเมตรพอเพียงมาก ๆ แล้ว แล้วก็รวมไปถึงการขับขี่ที่เป็นในสไตล์ล้อหลังแบบนี้ ผมว่า Volvo C40 Recharge Pure Electric Single Motor ให้การขับขี่ที่สนุกใช้ได้เลยทีเดียวครับ ไม่ได้รู้สึกอืดอาดแต่อย่างใดนะครับ ไปกันได้แบบสบายๆเลย ตอนนี้นี่ผมอยู่ในทางที่อาจจะไม่ได้เรียบมากนักนะฮะ ก็ปรับเป็นออฟโรดไปนะครับ ก็ไปได้ดีครับ ว้าว เยี่ยมเลย ไม่น่าเชื่อว่ารถไฟฟ้านี่จะพัฒนามาไกลถึงขนาดนี้คุณผู้ชมครับ รวมไปถึงอัตราการสิ้นเปลืองแบตเตอรี่เนี่ยผมถือว่ากินไฟค่อนข้างช้านะสำหรับ Volvo นะครับ โอ้โห ไปดีจังเลยอันนี้ยกนิ้วให้ครับ ไปเนียนๆช่วงล่างดีมากครับไอ้นี่ถือว่าเป็นจุดแข็งของ Volvo เลยนะ ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยที่ผมถือว่าในบรรดารถยุโรปเองเนี่ย Volvo ให้การตอบสนองที่ดีช่วงล่างที่ดี นะครับ เจอทางแบบนี้ไปโอ้โหไปได้ลื่นๆเลยครับ ออกถนนดำกันหน่อย ผมขอเปลี่ยนโหมดสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดเป็นถนนดำผมก็ขอเป็น standard แล้วกันนะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป kick down ครับ โอ้โห คุณผู้ชม ความเป็นรถไฟฟ้ายังมีอยู่ครบครับ และผมถือว่าแค่นี้สำหรับผมพอเพียงมาก ๆ แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องถึง 408 แรงม้าครับ สิ่งหนึ่งที่ได้ตามมาด้วยนั่นก็คือในเรื่องของ การเหยียบเบรก ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ระบบ One Pedal นะครับ ก็คือปล่อยให้รถไหลไป ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว 408 แรงม้าเนี่ย ปัญหาที่เคยเจอในการทดสอบในครั้งที่แล้วก็คือว่าเราจะต้องใช้เบรกหนักกว่าปกติพอสมควร ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ One Pedal นะครับแต่พอเป็น 238 แรงม้าเนี่ย ผมถือว่าเป็น แรงม้าที่รับได้ แล้วก็เป็นแรงม้าที่กำลังพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ นี่ดูด้านหน้านะ ว่างๆผม kick down ไปครับ ก็ทำให้หลังติดเบาะได้อยู่พอสมควรนะฮะอาจจะมีอาการท้ายออกเล็กๆ ใส่ๆหน่อยเพราะด้วยความที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรครับ ถ้าเกิดสมมุติเป็น มอเตอร์คู่เนี่ย ขับเคลื่อน4ล้อมันก็จะกระโจนออกไปเลย นะครับ แต่แบบนี้ก็ ไปได้พอแล้วดูสิเร่งแซงได้แบบสบายๆเลยครับ ว้าว เยี่ยมยอดครับ นี่คือรถอีกคันหนึ่งที่ผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับกับ C40 Recharge Pure Electric Single Motor กับราคาค่าตัวเนี่ยที่แตกต่างกับ Dual Motor ถึง 700,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ 2,90,000 บาท 2 ล้านต้นๆ กับรถยุโรป ที่เป็นรถไฟฟ้า และด้วยชื่อชั้นของ Volvo ผมว่าคันนี้คุ้มมากๆและผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าใครที่กำลังเล็งอยู่เจ้าคันนี้ไม่ผิดหวังครับอาจจะติดอย่างเดียวเรื่องของหลังคาที่เป็นกระจกถามว่าร้อนไหมอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าร้อนพอสมควรเหมือนกันดังนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับถ้าชอบคันนี้จัดได้ไม่ต้องคิดมากเลย และนี่คือทั้งหมดนะฮะของ TomStory Car X Lifestyle ใน EP นี้นะครับผม พบกันได้ใหม่ใน EP หน้าครับวันนี้ทอมต้องขอตัวกลับบ้านก่อนละกำลังจะมืดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป โอ้ขับดีจริง สบายๆเลยครับ ว้าว